แล้วก็โลจบภารกิจโดยไม่ล้ม
นับแล้วนนท์นับยัง
นับแล้ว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 อยากวัดเป้าสินนท์อยากวัดเป้า
ไอ้แย่ล่ะแต่ก็ตายห่าไม่รู้ตัวอีก
ตัวประกันมันมี quest ได้ไง ข้อมือไอ้ที่เป็นกุญแจมือ
อ๋อ
วันนั้นนนท์ทำให้อยู่นนท์หรือใครไม่รู้ทำให้หิ้วให้หมดเลยพี่ก็โอ้โหไปส่งถึงที่อ่ะอุ้มตัวประกันแบบอย่างลูกอ่ะ
มันไม่ได้ยาก quest
มันยากที่คนเนี่ยแหละ
Welcome to the D M Z.
มีคนมากวน
ยูแหลมนะยูแหลม
อ่ะ
Access to missions and targets.
แหลมอีกแล้วเหรอ
อืมยูแหลมอีกแล้ว
แหลม
ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอก
เราก็จะโดนแล้วเดี๋ยวเราก็จะโดนมัน
แล้วเราบอกไว้แล้วว่าเราอยู่แหลมด้วยนะ
อะไรนะเราเราทำอะไรนะนนท์
ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไกล
อ่าเราเราก็ยิงเลยอะไรเงี้ย
ตั้งรับเลยตั้งรับเลยตั้งรับเลย
เดี๋ยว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 ผมขับเล่นลงเลยลงเลย
เฮ้ยเสร็จรถมา
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
เลยไหมเสียงรถมาเอาเลยไหม
เสียงรถมาเอาเลยมันกดมันกดกดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหมือนตานั้นน่ะตาแรกอ่ะอ้าวยิงมีคนยิงว่ะ
ยิง
มีคนยิงว่ะมีคนยิงเรา
ลาวัตลาลาวัตลาลาวัตลาวัตกันแล้วล่ะ
ว่าน้องกูเนี่ยแหละ ชัวร์
ใช่บอลไหมอ่ะ
อู้บอลมันยิงรัวขนาดนั้นเลยจ้ะ
โอ้โหอยู่เนี่ย
ให้โอกาสลุกให้โอกาสลุก
ว่ายน้ำไปแล้ว
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงให้โอกาสลุกเดี๋ยวไม่
เสียเซลไปอันหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวให้ปืนเซิร์ฟเดี๋ยวให้ปืนเซิร์ฟอ่าเดี๋ยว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 ชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบให้เฮ้ยมีคนมาดูจอ
อะไรอ่ะ
มีคนมาดูจอ
เยอะ
เจอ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 
มันเยอะว่ะไอ้เหี้ยมันเยอะว่ะ
ก่อแตกอะ
เราจะยิงกันเอง
ก่อแตกก่อแตก
เยอะว่ะ
ก่อแตกแล้ว
เราต้องลงทุนแล้ววะอยากชนะเราต้องลงทุน
เฮ้ยรถรถคนรถคนมารถคนมารถคนมา
เยอะ
รถคนมา
มันเยอะ
รวมตี้เถอะก่อนที่จะไม่ได้ไปไหนกันเลย
เดี๋ยวกูก็โดน
มันเยอะ
ผมจะหมดกระเป๋านะ
ไอ้เนี่ยใครมาข้างหลัง
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระสุนมันกระสุน
มีคนมีคนข้างหน้า
อ่ะ
ว้าจะโดนรถชนตาย
อ้า
โอ้โคตรเร็ว
Ultra One, sending medical request to nearby operators.
เอ้า
พี่ล้ม พี่ล้มเพราะว่าพี่ลืมกดนี่เลย
ดู ดูทรงแล้วจบป่านนี้
<laughs> ยิงกันเองตายอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
อยู่นี่ ต้องไปไหนแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่ก็คานอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอ้ยใช่เหรอ
ไอ้นนท์เอ้ยพี่ยิงไอ้นนท์ล้มไปแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยคนอื่นชิบหายแล้ว
ใครวะน่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
วะน่ะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใช่เหรอ นั่นใครอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอย่าลอกเสื้อพี่ <laughs> อย่าลอกเสื้อพี่
ไม่ใช่ละ
เอาได้เพิ่มแรงเฉย นอนตายก็ยังเพิ่มแรง
ก็สรุปต่อไม่มี
มันสามารถชุบได้ไหม
มันมาแล้วมันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้ว
เฮ้ยหลังเข้า มีคนมีคน
คนอื่นคนอื่นคนอื่นมาคนอื่นมาแล้วพอพอพอคนอื่นมาแล้วคนอื่นมาแล้ว
ว่าคนอื่นมันจริงหรือไม่ล่ะ
ใช่คนอื่นมาคนอื่นมาคนอื่นมา
ใครวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงกันเองวะหรือว่ายิงคนอื่นยิง
เอ้า
Taking effective fire.
คนอื่นยิงคนอื่นยิง
เฮียนะวะ
โอ้ย
หายแล้ว
โอ้ยแย่แล้ว
หลอกหมดแล้วนะเก่าหมดแล้วนะไม่มีของแล้ว
เฮ้ยเกาะแตกชิบหายแล้ว
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง หลังบอดยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตีอยู่ไหนอีกตีอยู่ไหนเดี๋ยวเบนไว้มีคนอื่นมาแล้ว
ขวาดข้างขวาดข้าง
กด F ค้างแล้วกัน
เมื่อกี้มันออกมาแวบนึง
ไหนวะ
มึงก็มึงก็ชุบพี่แล้วกันจะได้ช่วย
โอ้ยแล้วศพกูมันอยู่ไหนวะเนี่ย
จะได้ช่วยเพื่อนดี
Operator in your area needs
ที่ไหนอ่ะไอ้คนอื่นอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
อืมมันรู้อยู่มันรู้มันรู้อยู่ที่
โอ้
เฮ้ยใครอ่ะ
ศพมันรู้อยู่ที่ศพ
โอ้ย
อ้าวโอ้กูนึกว่าคนอื่นแค่
ไอ้เหี้ยยิงสี่คนอีกไอ้สัส
คนอื่นอะถูกไอเนี่ยถูก
อินไว้แล้วอินไว้เข้าเข้าเข้าเร็วอินไว้แล้วอินไว้แล้วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
ไม่อย่ายิงอย่าอย่าอย่า
ชวนอยู่
เย้ใครใครมีกระสุนโยน
เฮ้ย
เดี๋ยวผมยิงคนอยู่มีคนยิงหลังผม
พี่มีพี่มี โยนแล้วโยนแล้วโยนกระสุนแล้ว
ตายแล้วยิงกันเองกระสุนหมดแล้วนะ
หมดแล้วเนี่ย
กอหมดกระสุนหมดไปแล้วตอนนี้ไม่เหลือ
กระสุนไม่พอเกาะเกลี้ยงเลยเนี่ย
แย่แล้วเซลล์ไม่เหลือเลย
อะไรเลยอะ หายไปแล้วไม่
กากา
พี่
เหลืออะไรเลย
จะเซลล์ก็หาย
เซลล์หาย
พี่อย่ามายุ่งเขาเล่นกันอยู่พวกนี้นี่
คนเขากำลังบวกกัน
คนเขาเล่นกันดีๆมายุ่งยุ่งซะเนี่ยไป <laughs> ไปเกาะหมดวะ
เซลล์หมด ผมเพิ่งรู้พี่
เกาะหมดวะ
อาซื้อเดี๋ยวนี้
ไม่เหลือเลยก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คคนหน่อย
เฮ้ยอันนี้มีอะไรเนี่ยยัง เยสี่หก
เฮ้ยใครยกมือช่วยเอาไอ้คนนี้ ไม่เอาเดี๋ยวมึงออกจากตี้มายิงกู
เนี่ยถ้ามึงอยู่ดีๆมึงก็ไม่ตายแล้วมึงปล่อยให้กูยิงกันตายเอง
<laughs>
ถ้ามึงปล่อยให้กูยิงกันตายเองแล้วมึงรอเหลือไอ้
พวกเราจำลองการรบเฉยๆ
ไอ้สองคนสุดท้ายนะมึงก็ได้ของฟรีแล้วไอ้เวร
เออ
แม่งโง่
มันโง่ไอ้เหี้ยมันรู้
เออแม่งแม่งแม่งโง่จริงไอ้เหี้ยเข้ามาบวกตอนที่ว่า
คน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 
Target
วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
marking their location on your T A C map now.
เอ๊ะ ไปบุก
อยู่ไหน
Advise you intercept, but
ไอ้เสือบุกแล้ว
เจอเหรอ
น่าจะมีสองสามตัวตีหนึ่งตีหนึ่งตีใหม่ตีหนึ่งเลย
ไม่รู้ ไอ้นนท์
ตรงไหนนะตรง
ไอ้นนท์บอกคนอะไรก็
เอาเซนเตอร์
คนแล้วกัน
U A V has established orbit.
โอเค
ไปไกลมากเลย
เมื่อกี้บินโดนนะมันเลย
ฮ
ฮะ
ไปไปไปเอาเกาะจากพวกมันไป ไปลุ้นเกาะพวกมันดีกว่า
เฮ้ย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 บอทไอเวน
ลุ้นเกาะลุ้นเกาะลุ้นเกาะอุ้ยเฮียชาโดว์
มันอยู่ไหนวะ
ชาโดนะชาโดนะ
ชาโดว์ ชาโดว์ชาโดว์ชาโดว์นะ
เขาอยู่ในตึกนะระวัง